สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นกด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปของนกเนาะ ก็ ล่าสุดนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังนะคะ ฟังจากว่าจะเป็นข่าวดีหรือว่าอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
ทนายตั้มช่วยจริงไม่หวังเงิน ลุงพลเข้ากรุงเทพรอพบศิระปัดตอบซินโคตรอนทำคดีพลิกเชื่อทนายตั้มไม่หวังตกถังข้าวสาร ความคืบหน้าล่าสุดบรรยากาศช่วงเช้าที่ผ่านมาที่บ้านของลุงพลหรือชัยพลวิภาที่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารยังคงมีกลุ่มยูทูบเบอร์และชาวบ้านใช้ชีวิตกันตามปกติ กระทั่งเวลา 10:30 น.นายชัยพลวิภาหรือลุงพลออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนเดินทางไปขึ้นเครื่อง ที่สนามบินอุดรธานีว่าทุกครั้งก่อนที่ตนจะออกมาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนจะต้องได้รับอนุญาตจากทนายตั้มและจะต้องมีการพูดคุยถึงประเด็นที่สามารถให้สัมภาษณ์ได้ โดยจะกำหนดขอบเขตเอาไว้เพื่อไม่ให้กระทบ กับคนอื่นหรือกระทบคำสั่งศาล ในวันนี้ตนจะเดินทางไปเจอกับทนายตั้มเพื่อเตรียมเข้าพบกับ คุณศิระเจนจาคะประธานกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนและจะนำเสนอเอกสารที่ไปขอคัดสำเนามาจากศาลจังหวัดมุกดาหารไปมอบให้กับทนายตั้ม โดยเอกสารดังกล่าวเป็นเอกสารลับส่วนตัวเชื่อว่าเอกสารชุดนี้ ที่นำลงไปกรุงเทพจะไม่ใช่เอกสารที่เอาผิดเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมหรือออกหมายจับ แต่เป็นเรื่องการคุ้มกันการคุ้มครองสิทธิ์อะไรบางอย่าง ส่วนกระแสที่ถูกเปิดเผยว่าการลงไปกรุงเทพในครั้งนี้ของลุงพลนั้นอาจไม่ได้เข้าพบคุณศิระเหมือนเช่นทุกครั้งลุงพลบอกว่าตนไม่ได้มีความกังวลอะไรหากจะเป็นหนึ่งในชุดทำงานของกรรมาธิการตนก็ยินดีเพราะอย่างไรก็คือชุดทำงานเดียวกันเชื่อว่าคุณศิระก็คงจัดคนที่เหมาะสมมารับเรื่องและรับฟังปัญหาตนเชื่อว่าทนายตั้มคงจะนัดแนะ และประสานงานเอาไว้เบื้องต้นแล้วเพราะที่ผ่านมาตนเคยเข้าพบกับคุณศิระมาแล้ว2 ครั้ง รู้ว่าท่านมีความเป็นกันเองและอัธยาศัยดีคาดว่าจะสามารถให้ความเป็นธรรมได้กรณีที่มีบุคคลหลายส่วนเช่นพลตำรวจโทอำนวยนิมโนมาวิพากษ์วิจารณ์ตั้งข้อสังเกตว่าตนและทนายตั้มจะเข้ากรุงเทพ อาจถูกใช้เป็นเครื่องมือในการหวังผลประโยชน์บางอย่างนั้น เรื่องนี้ส่วนตัวไม่ทราบส่วนเรื่องที่ทนายตั้มตั้งข้อสังเกตว่าเครื่องซินโคตรอนที่ใช้ในการสืบคดีน้องชมพู่เป็นเคส แรกของประเทศไทยและบอกว่าตนเป็นหนูทดลองตนไม่ทราบเรื่องนี้ ตนไม่เข้าใจเกี่ยวกับเครื่องดังกล่าว และตอบไม่ได้ว่าเป็นหนูทดลองหรือไม่ และไม่เข้าใจในสิ่งที่ทนายตั้มโพสต์ ตนก็ไม่มีความรู้เรื่องเครื่องดังกล่าว จึงไม่สามารถตอบได้ว่ามีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใด และส่วนกรณีที่นักวิชาการบางส่วนให้ความเห็นที่แตกต่างกัน ว่าเครื่องซินโคตรอนมีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใดนั้น ส่วนตัวไม่ทราบเพราะเป็นเรื่องของทางวิชาการ ลุงพลยังกล่าวอีกด้วยว่าตนขอไม่แสดงความคิดเห็นไม่ก้าวก่ายว่าเป็นการเปิดศึกของทนายสองฝั่งเพราะเป็นเรื่องส่วนตัวของแต่ละบุคคล แต่ตนนั้นเชื่อว่าคงไม่ถึงขั้นเปิดศึกระหว่างทนายความเพราะ ทนายทุกคนมีหน้าที่ของตัวเอง ตนยังเชื่อมั่นการทำงานของทนายแต่ละคนว่ามีความตรงไปตรงมา ตนมีเพียงแค่ข้าวสาร ทนายตั้มก็คง ไม่มาตกถังข้าวสารบ้านตน แต่เรื่องค่าตอบแทนก็เป็นเรื่องที่คุยกับทนายตั้มโดยตรง ขอไม่เปิดเผยถึงตัวเลขดังกล่าว ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ทนายตั้มเคยออกมาพูดแล้วนะครับว่า ทนายตั้มกล่าว หลายคนคงคิดว่าผมต้องได้เงินจากลุงพลเยอะแน่เลย ในการช่วยทำคดี อย่างน้อยก็ต้องหลักแสน แต่ผมบอกเลยว่าคดีนี้ผมทำฟรีไม่คิดเงินแม้แต่บาทเดียว ความคืบหน้าล่าสุด ทนายสิทธา โพสต์น่าคิด กรณีเครื่องซินโคตรอน ตำรวจยืนยันได้อย่างไรว่าเป็นของป้าแตน หลังจากที่ทนายสิทธาโพสต์สวนเดือดพลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโน กรณีคดีลุงพล น้องชมพู่ ท่านน่าจะเข้าใจคลาดเคลื่อนไปเยอะ ล่าสุด ทนายสิทธาบี้บังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความ Facebook โดยมีข้อความดังนี้ เครื่องซินโคตรอนใช้บอกว่า อนุภาคหรือสารประกอบในเส้นผมได้ แต่ไม่ใช่สิ่งที่เอามาใช้ระบุว่าเส้นผมนั้นเป็นของบุคคลใด โดยส่วนใหญ่ที่ใช้ คืออาจมีการใช้กว้างๆระดับเผ่าพันธุ์ที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมเดียวกัน โดยอนุมานว่าน่าจะได้รับสารจากสิ่งแวดล้อมเดียวกัน เข้าใจว่าการทดสอบนั้นเขาใช้กันครับ แต่ไม่มีใครเขาใช้มาพิสูจน์หรือยืนยันอะไรกันแบบนี้ คดีนี้ จึงเป็นครั้งแรกในโลกที่ใช้ระบุตัวบุคคล ลุงพลจึงเป็นหนูทดลองในเรื่องนี้ คำถามที่ถามไปคราวก่อน DNA ที่พบในเส้นผมตำรวจยืนยันได้อย่างไรว่าเป็นของป้าแตน ณ เวลานี้ก็ยังไร้คำตอบ นอกจากนี้ยังมีความคิดเห็นจากทนายสมเกียรติ โรจนวรกมลที่ได้กล่าวถึงเครื่องซินโคตรอนว่าตนยังไม่เคยเห็นเครื่องดังกล่าว ไม่รู้ว่าใช้งานอย่างไร ซึ่งส่วนตัวมองว่ายังไม่มีความเชื่อมั่นในเครื่องดังกล่าว โดยมีการกล่าวอ้างถึงบทสัมภาษณ์ของหมอพรทิพย์ ถ้าตนจำไม่ผิด หมอที่เคยพูดว่าเครื่องนี้ยังไม่มีการรับรอง และไม่มีความน่าเชื่อถือเท่าที่ควร ซึ่งตนก็ไม่รู้ว่าเป็นข้อเท็จจริงมากน้อยแค่ไหน ดังนั้นต้องลองไปถามหมอพรทิพย์อีกครั้ง เพื่อความแน่ใจ ทั้งนี้ตนมีความเชื่อมั่นในตัวของหมอพรทิพย์เพราะท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญ ส่วนกรณีคดีป่าไม้ หลังจากที่ตำรวจป่าไม้เตรียมที่จะให้อดีตเจ้าของที่นั้นมาชี้พิกัดเพื่อใช้ประกอบสำนวนคดี ตนถือเป็นเรื่องที่ดีบางครั้ง การกล่าวหากับการใช้พื้นที่จริง อาจมีความแตกต่างกัน เพราะตนนั้นจำได้ว่าที่ดังกล่าวลุงพลได้ใช้ในการเพาะปลูกกล้วยและพืชผลทางการเกษตรมานานแล้ว ก่อนที่จะตัดต้นไม้เพียงไม่กี่ต้น และยังถูกโยงว่าเป็นการตัดไม้ป่าทำให้สังคมเข้าใจว่าอยู่ในพื้นที่ผืนป่าขนาดใหญ่ ทั้งที่เป็นพื้นที่สำหรับทำการเกษตร ดังนั้น อดีตเจ้าของที่นั้นก็คงจะตอบคำถามให้กับตำรวจป่าไม้ โดยในคดีนี้ อีกไม่นานก็คงจะมีความคืบหน้าว่าจะสั่งฟ้องอย่างไร